อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ ในค่ำคืนหนึ่ง นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามขึ้นไปบนภูเขา พิงก้อนหินและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเห็นดวงดาวส่องแสงและรำพึงกับตัวเองว่านี่เป็นพระเจ้าของข้าหรือแต่เมื่อมันดับไปนบีอิบรอฮีมจึงกล่าวว่าข้าไม่ชอบสิ่งเหล่านั้น ดวงดาวนั้นหายไปไม่อาจเป็นพระเจ้าได้ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเสมอ แล้วท่านเห็นดวงจันทร์กำลังขึ้นอย่างงดงามจึงกล่าวว่านี่เป็นพระเจ้าของข้าได้หรือ นบีอิบรอฮีมได้แต่สงสัย แต่ไม่นานผ่านไปพระจันทร์ก็ดับไปด้วยจนกระทั่งรุ่งสางนบีอิบรอฮีมเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและรำพึงว่า นี่อาจเป็นพระเจ้าของข้าได้ไหมนี่คือดวงที่ใหญ่และสว่างที่สุดครั้นเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านบีอิบรอฮีมก็กล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของข้าข้าเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่พวกเจ้าตั้งภาคีต่อพระเจ้าข้าได้ผินหน้าต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและข้าพระองค์จะไม่มีวันตั้งภาคีกับพระองค์พระเจ้าของเราเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและทุกสิ่งในระหว่างนั้นพระองค์มีอำนาจทำให้ดวงดาวต่างๆขึ้นและตกได้หลังจากประกาศนี้นบีอิบรอฮีมก็ได้ยินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าโอ้อิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมถึงกับตัวสั่นและพูดว่าข้าอยู่นี่พระเจ้าตรัสตอบยอมจำนนต่อเราจงเป็น muslim เถิดนบีอิบรอฮีมทรุดลงกับพื้นร้องไห้และได้กล่าวว่าข้าพระองค์นอบน้อมต่อพระเจ้าแห่งสากลจักรวาลนบีอิบรอฮีมยังคงสุญูดจนพลบค่ำจากนั้นท่านก็ลุกขึ้นกลับบ้านโดยสงบและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงนำเขาไปสู่ความจริงนั่นก็คือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา